กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เอพลังจิตก็อยู่กับคุณพี่คุณพี่ชื่ออะไรนะ
ชัชวรบริสวัสดิ์ค่ะ
ชื่อเล่นก็ได้
พี่น้อยค่ะ
พี่น้อยเออพี่น้อยก็มากับป๋า
วัฒนโชติ
ชื่อเล่นนะป๋า
ชื่อวัดเฉย
ป๋าวัดกับคุณพี่
ค่ะนัดค่ะ
ๆนะ
พี่นัท
ค่ะ
โอ้ อันนี้ผมก็ขออนุญาตคุณพี่แล้วลงโซเชียลไปวิทยาทานนะฮะ
จ้า
ได้ครับ
ตามระเบียบตามกฎหมายเขาใช่ไหมพี่นะเดี๋ยวนี้เขามีกฎหมายใหม่แล้ว
ค่ะ
อืม
<laughs> แล้วก็ขออนุญาตให้ถูกต้อง
ครับ
ทีนี้พี่นัทเป็นอะไรมา
พี่น้อย
อ่า
พี่
เออ
ค่ะ
น้อย
พี่น้อยเป็นอะไรมา
คือมันนิ้วอะมันชาแล้วมันก็จะเจ็บคือเจ็บนิ้วนิ้วอะไรเนี่ยนิ้วนาง เจ็บ
ไปหาคุณหมอมายังอ่ะ
อ่าแล้วให้แต่วิตามินบีมา
โอ้แล้วยังปวดอยู่ไหม
วิตามินบีตอนเนี้ยมันปวด
เป็นมากี่ปี
อ
เขาปวดเขาชาชาแล้วปวดนะคะ
ื ม ประมาณได้ประมาณปีกว่า
เป็นมาปีกว่า
เขาเป็นหนักเขาเป็นหนักปีกว่า
ๆแต่แต่ว่า เป็นหนักเนี่ยปีกว่าๆแต่ว่าเป็นเรื้อรังมาเป็นมาเป็นมาเรื่อย
แต่เป็นเรื้อรังเนี่ย ห้าปีสิบปีได้แล้วมั้งเป็นเรื้อรัง
อืม
ๆอ่า
เนี่ย
แต่ช่วงเนี้ยจึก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 แล้วก็ช่วงเนี้ยก็ปวด ตามอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเรากำกำแล้วเจ็บ
ค่ะ แล้วปวดบ่าด้วยใช่ไหมน้อย
ใช่ค่ะปวดบ่า
ปวดบ่าด้วย
อันนี้คุณหมอที่พี่ไปท่านวินิจฉัยว่าเป็นเป็นอะไรนะ
ใช่ เป็นเส้นประสาทอักเสบ
พังผืด
เส้นประสาทอักเสบโอเคเราไม่ต้องบอกโรงพยาบาลหรอกเนาะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ท่านก็ช่วยพี่ทาง
จ้ะ
ทางโรคแผนปัจจุบันแล้ว
ค่ะให้ทาง
อันนี้ส่วนผมจะช่วยพี่ทางเจ้ากรรมนายเวร
จ้ะ
จะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว แล้วเข้ามาช่วงเนี้ยมันเจ็บตรงเนี้ยขนาดจับขวดน้ำเนี่ยยกขึ้นนะมันเจ็บมาก
โอเคก็แสดงว่าแขนพี่เจ็บ
ใช่
ทางโรคเขาเรียกประสาทอักเสบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทางคุณหมอวินิจฉัยและแขนแล้วหนักพี่
จ้ะเส้นประสาทอักเสบ อะไรนะคะ
แขนพี่ดีไหม
ชา
แค่เนี้ยค่ะมันเจ็บมันมันมันเส้นประสาทอักเสบ
อ่าสรุปแล้วถ้าเจ็บตอนนี้เราเจ็บตอนนี้นะเราเจ็บตอนไหนบ้างชี้จุดเลยพี่
อ่ะ เนี่ยนิ้ว
หนึ่งจุด
นิ้วนิ้วนี้แล้วก็
และ
เนี่ย
เอาทั้งมือแล้วกัน
ก็เลยกอะไร
มาจี๊ดจี๊ดปลายนิ้ว
อ่าฮะ
อ่า
อ่า
ใช่ไหม
แล้วก็เส้นนี้
และมือนี้ด้วย
เจ็บเส้น
เส้นนี้
ตรง
เจ็บ
เจ็บเส้น
นี้
เส้นตรงนั้นค่ะเจ็บ
นี้
ตรงนี้ด้วยไหม
เส้น
ขาเหรอคะ
มือเนี้ยมืออ่ะ
เออ
อันอันนี้ไม่ไม่ไม่เจ็บแต่เจ็บตรงนี้
โอเคตรงนี้ที่เจ็บณเวลานี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
อันเนี้ยนานมากมันถึงจะชา
โอเคตรงนี้เจ็บไหม
แล้วก็อันเนี้ยเจ็บ
แล้วตรงไหนเจ็บอีกในตัว
เจ็บยาวก็เจ็บยาว
พี่นัทหันหลังหน่อย
อ่ะเอาให้เขาจะชี้จุดให้
อ๋อ
ค่ะ
เนี่ยมันจะมันจะจุด
ไหน
หลัง
เนี่ยตรงช่วงเนี้ย
เอาไม่เป็นไรหลัง
จึ๊กเข้ามาแล้วก็เส้นบ่า
แล้วจะทำแล้วมันจะทำให้
ให้ตำแหน่งคล้ายๆเราเลย
บ่าพี่ด้วย
ใช่ค่ะ
จะนอกจดใช่ไหมโอเคแล้ว พี่เล็กป่ะ
พี่น้อยค่ะ
เออ
น้อย
ร้อย
โอ้โทษที <laughs> จำชื่อ
ว่าสงสัยจะตัวเล็กลงแล้วมั้งคะ
เออจะผอมแล้วพี่น้อย
จ้ะ
มันมันแล้วทำให้การเคลื่อนไหวแล้วไม่สะดวกเหรอพี่มันจะเจ็บ
เออ
ลุกลุกยืนดีไหม
ลุกยืนน่ะดีแต่ว่าพอเวลาเราทำของปุ๊บเนี่ย
ปกติไหม
เขาทำงาน
เราจะทำไม่ไหวละ
อ๋อสรุปแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไร
อ่าฮะ
มีปัญหาแค่มือกับตรงนั้นเท่านั้น
ใช่แล้วก็วันนั้นอะค่ะ ตกไม่ใช่ตกกระโดดจากรถ ผมปรากฏขาแพง มันแพงแบบเจ็บ เจ็บแต่ว่าถ้าไม่เดินถ้าไม่เดินจะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
อ่ะ ผมจะสรุปให้เลย ผมสื่อเจ้ากรรมแล้วไปชำระหนี้สงฆ์พันหนึ่ง
ใช่ไหมล่ะ
แล้วก็ เขียนซองอะนะชำระหนี้สงฆ์วัดไหนก็ได้นะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ แตงโมลูกหนึ่งน้ำแดงขวดหนึ่งเนี่ยที่ผมสื่อให้นะ
จ้ะ
แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาต ใช้มือใช้เท้าได้หมดไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
โอเค
อย่าไปใกล้ๆนะ
แป๊บนึงผมจะดูเจ้ากรรมอะไรสิงอยู่ไง ชำระหนี้สงฆ์อีกร้อยนะอาจารย์นอก สมเด็จเรามาสมว่าท่านบอกว่ามาติดหนี้สงฆ์ ติดหนี้สงฆ์ก็คือว่า เหมือนกับเราเคยอยากจะทำบุญอะไรอ่ะ เหมือนเราอาจจะ รับปากเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้อ่ะแล้วเราลืมทำไง
อืม
เข้าใจความหมายไหม
ค่ะ
เหมือนเราอยากจะทำอะไรอ่ะแต่เราลืมไปแล้วอ่ะ
อืม
เข้าใจไหมเหมือนเราอาจจะบนบานศาลกล่าวหรือว่าอยากจะทำอะไรอ่ะ
อ๋อบนด้วยใช่ไหม
ใช่ไหมแล้วเราก็ลืมทำเบื้องบนเขาก็เล่นงานเราดิ
ค่ะ
อืม
เข้าใจไหม
ค่ะ
อาจารย์แล้วก็มีโดนของด้วยใช่ไหม
โดนของโดนของไม่โดนของ แป๊บเดียวรู้เลยถ้าไม่โดนผมก็บอกไม่โดนถ้าโดนผมบอกโดนใช่ไหม ไม่โดน เบื้องบนเล่นงานอย่างเดียวที่เป็นอย่างเงี้ย นี่ไงผมก็เลยให้พี่ไปชำระหนี้สงฆ์ไง
น้อยแล้วหลังหายยังข้างหลังหายยัง
ข้างหลังที่ชี้ให้ให้พี่นั่นน่ะมันมัน
น้อยเป็นข้างหลังล่างไม่ใช่เหรอข้างหลังล่างตรงนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ตอนเนี้ยนะปัจจุบันน่ะ
เอาข้างบนเหรอ
อ่ะ
คือเรื่องของเรื่องอ่ะ
แต่แต่ว่าตรงเนี้ยพอเวลาเรานั่งอ่ะมันก็จะมีนิดหน่อย
ก็ให้ให้อุทิศเจ้ากรรมนายเวรก็คืออุทิศท่านท้าวเวสสุวรรณและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด เข้าใจไหม ก็เหมือนกับมีคนมา เหมือนยักษ์อ่ะ บริวารปู่เวทอ่ะ
อือฮึ
เขาก็มาทวงไงไปชำระเงินให้เรียบร้อยเดี๋ยวก็จะได้หายอะไรอย่างเงี้ยผมสื่อให้แล้ว
จ้ะ
ไม่มีอะไร
จ้ะ
แล้วพี่รีบไปทำนะ
จ้ะ
แตงโมเพิ่มอีกลูกหนึ่ง โอเคผมสื่อแค่เนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้มือ ตบหลังพี่สักสักสองสามทีเบาๆไม่แรง เสกให้ใหม่เลย
ค่ะ
เคลียร์ถ้าหายหมดทุกจุดจบเลยนะ
จ้ะ
โอเคโอเคไหม งั้นงั้นพี่เอ๊ะอันนี้ใช่ไหมอ้อ
ค่ะ
ของพี่เขา
ค่ะ
โอเคพี่นั่งโค้งๆให้ผมตบหลังหน่อย
นั่งโค้งโค้ง
อ่ะเนี่ยก็ก็ก้มแหละก้มเฉยๆ
ก้มก้มก้ม
อย่างเงี้ยเหรอ
เออใช้ได้ใช้ได้
อ่าก้มเหยียดจับมือจับมือ
ก้มหน่อย โอเคก้มมืออ่าได้ได้โอเคก้มอีกพี่
จับนี่เออเออ เออ
ก้มอีกหน่อย
เออ
โอเคผมจะทำ
หลังโค้ง
ผมจะทำแค่ตรงนี้แหละ โอเคนะ เจ็บไหม
ก็นิดนิด
เออนี่พี่ว่าเจ็บไหม
พอทน
อันตรายไหมอย่างเงี้ย
เออไม่ไม่เป็น
ไม่อันตรายจริงป่ะมันก็เหมือนแตะป๊อกป๊อกเงี้ยใช่ไหม อ่ะ อ่ะอยากเล่นไหมมามามานี่
เอาเลย
อ่ะตบด้วยช่วยตบหน่อย เอออันนี้อันนี้ เอออันนี้ นี่ เออแรงๆหน่อย อ่ะพอละ อ่ะลุกเลย
ร้อนเลย
อ่ะ ลุกเดินเลยถ้ามันโล่งจบนะ มือเมอถ้ามันโล่งจบนะ
ฮะ
แต่ดูมือด้วยนะ
ลืมลืมอดีตเลยนะนี่ผมทำทั้งตัวนะ เออถ้ามันโล่งมันหายจบอย่าไปคิดอะไรเพราะผมสื่อว่าเดี๋ยวพี่จะไปทำบุญนั้นให้ให้ให้พ่อยักษ์ออกจากตัวหน่อยไม่ต้องไปขย่มเขาใช่ไหมแล้วก็ให้หายเลย แล้วก็เสกอัดพลังจิตเข้าไปไง บูรณะยกเครื่องใหม่ เออเป็นไง อย่าไปนี่อย่าไปสงสงสัยนะว่ามันหายได้ยังไงนะ
มัน เออ
ถ้าตอนนี้มันไม่ชาไม่เมื่อยไม่อะไรมือก็จบแล้ว
โอเค
หายเลยอ่ะ
อ๋อ
เออมันเช็คแค่นี้อย่าไปคิดถึงอดีตณเวลานี้ถ้ามันไม่ปวดไม่เจ็บไม่อะไร
เออ ถ้าถ้าตอนนี้ถ้าตอนนี้ไม่ไม่เป็นไรก็คือจบเลย
อ่ะลองดูซิมือชามือชา
คือจบ
มัน
ไหม
อ่ะเอาฟังก่อนมือมือหายยัง
นิดนิด มันยังแบบไอ้ตรงนี้อยู่ปลาย
นิดเดียวไม่เป็นไร มันโล่ง
แต่ว่ามันตึงๆตรงนี้นะ
โอเค จากศูนย์ถึงร้อยอ่ะมันโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ตอนนี้นะตอนนี้มันได้ ถ้านั่นแล้วก็ประมาณ
เอาความโล่งนะศูนย์ถึงร้อยอ่ะ
อ่ะตอนนี้เอาแค่หกสิบก่อน
โลกหกสิบ
ฟังให้ดีหกสิบเยอะไหม
เยอะ
เยอะ ฟังให้ดี
หกสิบ
พี่เข้าใจไหมว่าหลักการของผมเนี่ยผมยึดแนวหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกว่าคนเราเจ็บป่วยไข้ไม่สบายเกิดจากศีลข้อที่หนึ่งปาณาติบาต
อืม
อดีตชาติคงไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรืออะไรเงี้ยผีมันเข้ามาสิงไงถูกต้องไหม เมื่อฉะนั้นเนี่ยมันจะเจ้ากรรมนายเวรอะไรสิงเนี่ยผมจะคุยให้ คือผมดูเห็นไงผมมองเห็นผมก็สื่อทางในให้
อืม
อย่างเงี้ย อธิษฐานว่าอยากจะทำบุญแต่ลืมไปไปรับปากกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วมันเหมือนลักษณะเหมือนบนเหมือนอะไรอย่างเงี้ยแต่เราลืม เขาก็มาทวงไงปู่เวทก็ ให้ยักษ์บริวารมาอยู่เดี๋ยวพี่ก็จะต้องมาหาคนที่สื่อได้เองพี่ก็มาหาผมเองถูกต้องไหมผมก็คุยแล้วว่าเนี่ยพี่ รีบไปชำระหนี้สงฆ์มาสิที่วัดน่ะ ใช่ไหมมันก็จบกันจริงไหมยักษ์เขาก็ถอยออก
อืม
ตัวพี่ก็เบาผมก็ขอบารมีองค์ปฐมตบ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 แต่ทีเนี้ย ท่านก็สื่อมาที่ผมผมก็ตบให้เหมือนท่านยืมมือผมตบให้บารมีท่าน
อืม
ทีนี้ผมก็อยากให้พี่เล่นมั่ง ท่านก็ยืมมือพี่ตบมั่ง เห็นไหมพี่รู้สึกร้อนเลยไหม
ร้อน
แต่มันไม่ได้เข้าตัวพี่เพราะว่าท่านเป็นคนบงการทั้งหมดจริงไหม
เออ
พี่จะได้รู้ว่าพลังจิตมันเป็นไงพลังจิตท่านเรามีหน้าที่สื่อ ให้พลังจิตท่านลงมา
อืม
เหมือนกับลงมาลงมาเอาลงมาที่ผมแล้วก็อัดไปที่พี่ เข้าใจความหมายไหม
นะ เข้าใจง่ายง่ายเลย
ง่ายไหม
เหมือนมีลูกไฟนะ
อ้าว อ่ะคุยคุยอ่ะจับมาโล่งไหม
เหมือนมีลูกไฟ
บางทีมันโล่งไปเรื่อยๆ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวทีนี้ผมจะพรมน้ำมนต์ที่มือให้อ่ะ รีบไปทำวันสองวันก็โอ้โหท่านบอกว่ามันก็พ้นแล้ว
โอเค
อืม
อ้าวโล่งไหมอ่ะดูดิโล่งอ่ะ ถ้ากับพี่รับปากเขาแล้ว และเมื่อเขารับปากเขารีบออกเลยไว ยื่นหมูยื่นแมวจริงไหม
อืม เออ
เป็นไง
โอ้ดีขึ้น
จบ จริงๆอะบางรายอะผมไม่ต้องทำอะไรเลยนะผมแค่คุยกับเจ้ากรรมนายเวร
ดีขึ้น อืม
หลวงพ่อที่มาบางบางองค์ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยท่านบอกหายแล้ว ก็ถ้าเราคุยกับเจ้ากรรมนายเวรรู้เรื่องจบไหมพี่
จบค่ะ
อืม
ว่าเขาจะเอาอะไรล่ะอยากได้บุญอะไรก็ไปทำให้จริงไหมพี่เหมือนพี่เคยดูหนังไหม
อืม
อืม
คนผีเข้าอยากได้บุญอะไรก็ไปคุยกับผีใช่ไหมว่าอยากให้ทำบุญอะไรผีก็ออกจริงไหม มันเหมือนกันเพียงแต่พี่ไม่เห็นผมเห็นเพราะผมฝึกสมาธิจริงไหม
อืม
ค่ะ
อืม
โล่งยังอ่ะ
แม้ถ้าบิดอย่างเงี้ยมันก็จะ
ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันโล่งเยอะก็จบ มันเหลือแต่พี่ไปทำใช่ไหม
ปมหน่อย
โอเค
ติดใจติดใจ
เห็นไหม อ้าวน้ำมนต์สำคัญแล้วน้ำมนต์นี่ของใครรู้ไหม
เออ
ว่าของ
หายหายหาย
สมเด็จพระพุทธจารย์เกี่ยววัดสะเกต
อ๋อ
อ๋อ พระอาจารย์เกี่ยว
ผมเป็นคนไปซื้อบาตรมาเนี่ยเสาชิงช้าเนี่ยแล้วเอาไปให้ท่านปลุกท่านก็ปลุกอย่างเงี้ยตั้งนาน ใช่ไหม
เออ
เสร็จแล้วผมก็บอกหวานแล้วเอาบาตรกลับดีกว่าใช่ไหม
อ๋อค่ะ
มันบอกหยุดอย่าเพิ่งไปไหน ท่านก็เรียก หลวงพ่อ หลวงพ่อท่านอะ หลวงพ่อมหาวิโรจน์อะที่ผมเคารพอะ
ค่ะค่ะอาจารย์
ไปใส่น้ำมนต์วัดพระแก้วสองร้อยปีหน่อย
อ๋อ
ท่านก็มาให้ผมแล้วก็เอาไปพรมคนนะ
อ๋อ
อืม
อืม
ท่านก็สั่งผมอย่างเงี้ยผมก็เอามาพรมคนไง
อืม
อืม
บารมีท่านสูงไหมล่ะ
สูง
นะท่านรักษาการพระสังฆราชด้วยจริงไหม
ค่ะ
เป็นไงโล่งเลยไหม หายแล้วนี่ อ้าวศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่คะแนน ตัว
เก้าสิบ
ฮะ
เก้าสิบ
เก้าสิบ
เก้าสิบไม่ทำแล้วจบแล้วจะให้ผมทำอะไรเจิมหัวให้รวยๆไหม
อ๋อ
ได้
อ๋อเลยเลย
มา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 
อาจารย์อยากคุมชุดด้วยค่ะ
เออเก้าสิบ เออ เอาทีละอย่างสิ
อาทีละอย่างทีละอย่างก่อนอาทีละอย่างเอา
เอาทีละเอาทีละอย่าง เอาเอาให้สุขภาพก่อน
เอา อันนี้ก่อน ยันให้รวยๆนะ
อืม
ยันมหาเศรษฐีนี่
อ่าสาธุ
อ้าวเดี๋ยวเอาหลวงพ่อกวย ดาบองค์ครูท่านนี่สร้างก่อนปี สองพันห้าร้อย นั่นเนี่ยท่านสักยันต์หมดเลย ขออยากได้อะไรขอพรท่านสิ ขอบารมีท่าน ไม่ใช่บารมีผมใช่ไหมผมแค่เป็นสื่อเท่านั้นอะใช่ไหม ขอบารมีท่านนะ โอ้เดี๋ยวเงินก็มาแล้วเนี่ยท่านบอกไม่ต้องเคาะมากเดี๋ยวรวยเกิน
ค่ะสาธุรวย
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ มันรวยแล้วชอบให้หมาหมดนะท่านพูดอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้ท่านพูดสื่อออกมา
เออเขาเลี้ยงหมาเยอะ
มันรวยแล้วให้หมาหมด
เออ
ท่านบอกไม่ต้องเคาะให้มันมากเลยเดี๋ยวมันรวยแล้วมันให้หมาหมด
อ๋อทำบุญค่ะอาจารย์เนี่ยเขาทำบุญ
ชอบไปทำบุญกับหมาเหรอ
เปล่าค่ะ
เปล่า
แล้วให้หมาอะไร
แต่ว่า เขาเลี้ยงหมา
ที่บ้าน
บ้านเขาเลี้ยงหมา
เลี้ยงหมาเออ
เลี้ยงหมา
เออ
เลี้ยงหมาเยอะ
แล้วเราก็ต้องดูแลเขาดิ
ใช่
ใช่
ก็ใช่ไงก็ทำบุญก็ต้องทำให้หมาไง
แต่ว่า
เออ
แต่แต่พูดถึงว่าไปทำบุญที่วัดอะไรปฏิบัติธรรมให้เขาไป
ไม่ใช่
ไม่ใช่ความ
อยู่
ไม่ใช่เขา
หมายท่านเหมือนว่า
เขาบอกว่า
ท่านหยอกเอา
อ๋อ
อ่า
ท่านหยอกเล่นว่า มึงไม่ต้องคอยมันรวยมากหรอกเดี๋ยวมันรวยมันก็ไปเลี้ยงหมาหมดน่ะ
เออค่ะ
เออ
มันเกี่ยวเหมือนพี่เกี่ยวข้องกับหมา
ใช่
แต่พี่บอกว่าบ้านพี่เลี้ยงหมาเลี้ยงสุนัข
พอ ทุกวันนี้อ่าทุกวันนี้ก็
กี่ตัว
ตอนนี้เหลืออยู่สิบตัวทุกทีสิบสาม
เมื่อก่อนนี้กี่ตัวนะ
เมื่อก่อนสิบสูงสุดสิบสาม
สามตัว
นี่เขาบอกว่าหลวงพ่อฤาษีดำบอกว่าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวกันตกนรกได้นะ
อืม อืม
อืม
เพราะว่าเหมือนเลี้ยงเนนเนนดีๆนี่เองอ่ะ
อ๋อค่ะสงเคราะห์สัตว์
ในบุญใช่ไหม
อืม
เป็นเรื่องดี
อ๋อ
ไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรู้
อืมใช่
แต่ผมไม่รู้ผมเป็นล่ามผมจะรู้ไงท่านพูดลงมาผมก็มาเล่าให้พี่ฟัง
เออ
อ้าวอยากจะถามอะไรท่านอีกไหม อยากได้อะไร
อยากตอนเนี้ยค่ะที่บ้านน่ะ
หืม
คนน่ะ
คนห้องเช่า
ก็มีห้องเช่า
วงห้องเช่ามัน
หืม
มันออกหมด
มันมัน
ออกหมดเลยแล้วตอนนี้เขาก็ไม่มีรายได้
ไม่มีรายได้
อืมไม่มีรายได้
ห้องเช่า
เพราะว่า
อ๋อท่องคาถาเงินล้านไปสิ
ค่ะ
ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำอ่ะ
อืม
ไม่ต้องถามอะไรค่ะค่ะ
รู้ใช่ไหม เคยท่องไหม
เคยค่ะ
เคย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 
สามจิตฉามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
อ่า
จบไปก็เพ่งเพ่งพาพาหาเลยเลย
ค่ะ
อืม
ท่องไปเรื่อยๆแล้วเราก็ทำบุญน่ะถวายเจ้าที่
ก็สมัย
อุทิศให้กับเจ้าที่เจ้าทางในในในที่อะไรอ่ะคอนคอนโดคอนโดอะไรนั่นน่ะ
อืม
ห้องเช่าอะไรนั่นน่ะ
เนี่ยใส่ใส่บาตรก็จะให้กับเจ้าที่เจ้าทางประจำ
ใช่
ได้
อืม
ใส่บาตรตอนเช้าอ่ะ
แต่
แต่ได้แย่มาเป็นปี
ท่านบอกให้เอาปลานึ่งมั่งหลวงพ่อฤาษีบอกพระภูมิชอบปลานึ่ง
เอาไปเลย
อืม
อ๋อ
บางทีเราอาจจะตั้งไม่ตั้งแต่พระภูมิท่านมีที่นั่น
ตั้งอาจารย์ตั้งแต่โควิดมาสามสี่ปีเนี่ยแย่เลย
อืม
ถวายของบวงสรวงบ้าง
แย่เลย
เขาเรียกของสังเวยบวงสรวง
อ๋อ
พระภูมิใช่ไหมคะ
พระภูมิหลวงพ่อฤาษีบอกว่าชอบปลานึ่งแล้วก็เอาปลาไม่ต้องถอดเกล็ดไง
ศาลพระภูมิ อ๋อค่ะ
เอาปลาที่มันตายไปแล้วอะ
ค่ะ
อืม
ตามห้างตามเฮื่องเยอะแยะแล้วก็มานึ่งทั้งตัว
มานึ่ง อืม
อ๋อ
แล้วก็น้ำแดงสักขวดหนึ่งถวายเจ้าที่
เออ
อย่าไปถวายเจ้าทางนะอันนี้ถวายในบ้านได้เจ้าที่คือพระ
ในบ้าน ค่ะ
พระภูมิอ่ะ
พระภูมิพระพรหม
อืม
เขาก็
พระเจ้าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเขาเรียกเจ้าที่
อาจารย์ที่บ้านเขามีศาลพระภูมิเนี่ยคือไว้ไหว้ที่พระภูมิใช่ไหมคะ
พระภูมิ
ก็ได้แต่ถ้าเจ้าทางคือผี
ค่ะ
อืม
เจ้าทางนี้เราอุทิศบุญกุศลให้ได้
อ๋อ
จ้ะ
อืม
ถูกต้องไหม
ค่ะ
แต่เจ้าที่เราถวายในบ้านหรือถวายหน้าพระภูมิจะได้ปานนึ่งแต่ถวายเช้าๆนะก่อนสี่โมงเช้า
ก่อนสี่โมงเช้า
หลังบ่ายสองก็ลามาทานได้
อืม
ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็บอกท่านท่านสิพ่อพระภูมิเรียก คนมาอย่างนี้อย่างนี้เรียกเงินมาให้ทุกทิศทุกทางเรียกคนมาเช่าเชื่ออะไรก็พูดไปดิ
อืม
เดี๋ยวนี้เลย
ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวไปทำท่านไปทำคนอื่น
อ๋อ
ไม่ขอเดี๋ยวนี้ก็ไปขอช่วยคนอื่นก่อนคนอื่นขอเดี๋ยวนี้
โอ้แต่ แต่ช่วงช่วงนี้จะขึ้นปฏิบัติธรรม
ก็ดีก็บุญกรรมฐานไง
อ่าฮะ
ถวายบุญให้ท่านด้วยไง
จ้ะ
ใช่ไหม
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาชีวิตเราอ่ะเคยให้ท่านไหมบ้างไหม แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางใช่ไหม
อ่าฮะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ก็เขามีคำอุทิศบุญกุศลหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่เข้าไปดูดิ
จ้ะ
ค่ะ
อีทางบุญญาพลังอ่ะใช่ไหมมันก็ครอบจักรวาลไปแล้ว
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวรวยแล้ว
โอ้สาธุ
ผมน้ำมนต์ให้ทีก็จะได้รวยเลยหนัก
อ่า
สา
ๆนั่นแหละ
เออ
แล้วได้ไปเลี้ยงหมาเหมือนเดิม เบื้องบนเขาชอบ
เออ
อายุเยอะแล้วอ่ะ
เอา ทรมาน